สองสองเหลืนฟันก็แตกตามดอะไรของมันะอากตัวก็แตกตัวบนก็แตกตามหมดแล้วนี่ก็แตก เยี่ยพี่โอ๊ยไปแบบน็อกน็อกน็อกตัวรอดเหก่อนนะที่ตกลงมาเยี่ยวิ่งตัวตัวท้ายก่อแตกแล้วเหมือนกันสวยอะ หนึ่ง,งหนึ่งมังหนหลังคาะลมได้เลยเฮ้ยนั่งอีกตัวเสียงมีอีกพี่แชทก่ออยู่ here aim. reloading what is the whole squirrel in the chimney Strong enough to pierce broken enemy shield is broken enemy shield อยู่นูน่นข้างในมีข้างในมีไอ้โหูเสียดายไอย้วอร์คิลลี่อะวอร์คิลลี่โลมากเลยอยู่ไหนวะไปแล้วมั้งซ้ำไอ้ตัวนี้ทีดิมึมนี่เงี้ยอะไรอยู่นูน่นอ,อยู่ Yeah, to surround them. Cracked an enemy shield. We got company people. Help that enemy. Enemy shield. We Ta cần phải yak với lại nụm. À, chém thật. sẽ có giếng nổi. Úi, úi. Miễn tí yang, miễn tí yang. Kiếm răng luôn, kiếm răng tí nữa. Ít điều, ít Easy 30. Còn nông ngoài tay cái này kia Mình lùng mình là bìm má má đồ lòng má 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 hơi hơi thang phá người gì vậy Cái này bó bim Mấy lũ, mất pha là bởi mà ข้างบนไอ้ที่ข้างล่างมีอมีสิวันนกดาววันนกดาว Enemy d e Not here. Oh yeah. Heads up, the pain.

โ really ลไปเลยฟักกิงโลลมหนึ่งลมสองไอ้จัมเปอร์จัมเปอร์เรยี่ยอะไรเล,ล่าอ้ยมันแรงจังวะเยี่ยสองสองขีดร่วงเลยหรอตายวงวะพี่ชุดเลทชิบหไย ได้แชมป์แบบไอ้ผู้หญ่ได้แชมป์มั้งยติดอยู่อีกฝั่งหนึ่งเสร็จ